ในความเป็นจริง มนุษย์เรามีศักยภาพเยอะมาก แต่กลับไม่ได้นำศักยภาพที่มีอยู่มาใช้ได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่เราทุกคนปรารถนาความสำเร็จในชีวิตที่มากขึ้น ความสุขที่เพิ่มขึ้น ความมั่งคั่งร่ำรวยที่เพิ่มขึ้น หรืออยากเห็นตัวเองมีความยอดเยี่ยมมากขึ้น อยากเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น หรือมีความฝันบางอย่างที่อยากทำแต่ไม่กล้าทำ ความลับในเรื่องนี้คือ ความสำเร็จในตัวเราเองทั้งสิ้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ภาวะทางเศรษฐกิจ หรืออะไรทั้งนั้น จุดเริ่มต้นของความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเรา สิริลักษณ์ ตันสิริ โค้ชนักสร้างแรงบันดาลใจ ยกตัวอย่างว่าในสมัยก่อน เธอทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชี อยู่ถึงสิบกว่าปี และถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิต มีเงินเดือนสูงมาก แต่เมื่อได้เรียนรู้ศาสตร์การพัฒนาตัวเอง ศาสตร์ของความสำเร็จ ทำให้สามารถพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น มีความกล้าหาญ ชัดเจนกับชีวิต รู้จักวิธีการตั้งเป้าหมาย การบริหารความคิด บริหารอารมณ์ สร้างพลังของความเชื่อที่ให้พลังกับตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ชีวิตและความคิดเริ่มเปลี่ยนแปลง มีความมั่นใจมากขึ้น รู้สึกว่าทำได้มากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งการค้นพบตัวเองอีกด้านหนึ่งที่อยู่ภายใน แม้ว่าก่อนหน้านี้จะพบว่าการเป็นนักการบัญชีคือตัวตนอยู่แล้ว เพราะไม่ชอบคุยกับคนมากมาย ชอบอยู่กับตัวเองเงียบๆ ชอบอยู่กับตัวเลข ชีวิตเรียบง่ายนั้นดีอยู่แล้ว แต่เมื่อได้ไปเรียนรู้กับกูรู นักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก ทำให้พบว่าในความเป็นจริงชีวิตของเราสามารถยกระดับได้ เราเป็นได้มากกว่าที่เราเป็นอยู่ เพียงแต่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องเหล่านี้มาก่อน ไม่รู้วิธีพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดด ข้อแนะนำคือให้เราสำรวจความรู้สึกของตัวเองบ่อยๆ คิดอย่างมีสติว่าอะไรก็ตามที่คิดหรือทำแล้วให้พลังกับชีวิต ให้ความเบิกบานใจ ให้ความสุข เห็นคุณค่าในตัวเอง จิตวิญญาณสูงส่งขึ้น นั่นคือการปลุกพลังในตัวเอง เมื่อเปรียบเทียบศักยภาพมนุษย์เหมือนรถยนต์ ก็เหมือนการยกระดับเครื่องยนต์ให้มีสมรรถนะสูงขึ้นนั่นเอง เช่น เมื่อตั้งเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จไว้ ห้า ปี อาจจะกลายเป็น สาม ปีก็ได้ สิบสอง พลังเพิ่มศักยภาพจากประสบการณ์การสร้างแรงบันดาลใจ เธอตกผลึกออกมาเป็น สิบสอง พลัง ซึ่งเป็นวิธีการฝึกให้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองที่ได้แนะนำบ่อยที่สุด หนึ่ง พลังของการตัดสินใจ การเลือกจะเปลี่ยนเข็มทิศของชีวิต วินาทีที่คุณตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเอง เส้นทางชีวิตของคุณก็เปลี่ยนไปแล้ว ขณะที่บางคนเอาแต่พร่ำบ่นชีวิตของตัวเอง เจ็บปวดกับชะตากรรมที่กำลังเผชิญอยู่ โทษดวงชะตาฟ้าลิขิต โยนทุกสิ่งทุกอย่างไปนอกตัว หาเหตุผลมาอ้างไปเรื่อยๆว่าทำไมยังทำไม่ได้ ทำไมยังทำไม่สำเร็จ เสียใจ ผิดหวัง แล้วก็ปล่อยให้ตัวเองหมดพลังลงไปเรื่อยๆ ทางที่ดีสิ่งที่ต้องทำเป็นอย่างแรกก็คือ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่วแน่ และหันเข็มทิศชีวิตใหม่ ไม่มีใครรู้จักคุณได้ดีไปกว่าตัวคุณ มีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะเปลี่ยนตัวคุณและชีวิตของคุณได้ ลองคิดหรือจินตนาการภาพในอนาคตว่าในอีกสามปี ห้าปี คุณจะเป็นอย่างไร คุณจะประสบความสำเร็จไหม คุณจะมีความสุขหรือเปล่า คุณจะภาคภูมิใจในตัวเองไหม คนอื่นจะมองคุณและพูดถึงคุณว่าอย่างไร สอง พลังของความคิด ความเชื่อ รากฐานสำคัญของความสำเร็จในชีวิต ความคิดและความเชื่อก่อให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกก่อให้เกิดการกระทำ การกระทำก่อให้เกิดผลลัพธ์ รากที่แข็งแรงย่อมส่งผลให้ต้นไม้แข็งแรง สิ่งที่มองไม่เห็นสร้างสิ่งที่มองเห็น โลกภายในสร้างโลกภายนอก ดังนั้นเพียงแค่เราเปลี่ยนความคิดที่อยู่ในสมองเราชีวิตเราก็จะเปลี่ยนได้ในทันที เพราะฉะนั้นต้องต้องสร้างความเชื่อมั่นก่อนว่าฉันทำได้ คุณจะสามารถทำงานด้วยความเชื่อมั่น จากนั้นจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดี และยิ่งเชื่อว่าตัวเองทำได้ ยิ่งเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง และสร้างผลลัพธ์ได้ดียิ่งขึ้น สาม พลังของอารมณ์ ความรู้สึกเป็นตัวขับเคลื่อนการกระทำของคุณ คุณภาพชีวิตของคนเราคือคุณภาพของอารมณ์ที่เรามีอยู่ในแต่ละวัน ทุกคนทำอะไรก็ตาม เพื่อต้องการที่จะได้รับความรู้สึกอะไรบางอย่าง ใช่หรือไม่ บางคนประสบความสำเร็จก็จริง แต่เป็นคนไร้อารมณ์แห่งความสุข ความสนุกสนาน ขาดความชุ่มฉ่ำของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการ ตีความของเรา ทุกอารมณ์และความรู้สึกที่เรามี ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงที่ปรากฏ แต่มันขึ้นอยู่กับมุมมอง การให้ความหมาย และการตีความของเราต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหาก ดังนั้นปัญหาหรืออุปสรรคที่พบเจออาจจะทำให้เราได้เรียนรู้ เติบโต และแข็งแกร่งมากขึ้น การที่เศรษฐกิจไม่ดีอาจทำให้เราเป็นคนที่รู้จักประหยัดอดออม รู้จักวางแผนการใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าเศรษฐกิจดีอยู่ เราอาจจะยังเป็นคนฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักบริหารเงินก็ได้ ขอให้ฝึกอารมณ์ด้านบวกดังต่อไปนี้บ่อยๆ เช่น ความรัก ความเมตตา ความสุข ความเบิกบานใจ ความอิ่มเอิบใจ ความสงบผ่อนคลาย ความสดใส ร่าเริง มีชีวิตชีวา ความสนุกสนาน ความกระตือรือร้น ความตื่นเต้น ความสงสัยใคร่รู้แบบเด็กๆ ความซาบซึ้งใจ และการระลึกคุณ ที่สำคัญจะรู้สึกได้เลยว่า คุณสามารถมีความสุขได้ในทันที ที่คุณชื่นชมกับสิ่งที่คุณมี ไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่มี สี่ พลังของการโฟกัส ความจดจ่อทำให้คุณพุ่งตรงสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นคุณต้องรู้ชัดก่อนว่าจุดหมายปลายทางของคุณอยู่ที่ไหน บางคนขยันเดินมาก เขามุ่งหน้าลงทิศใต้ แต่หวังว่าจะไปถึงเชียงใหม่ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า คุณต้องการอะไร และทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น แล้ววางแผน กำหนดวิธีการเพื่อทำเป้าหมายให้สำเร็จ วิธีการง่ายๆคือ เริ่มต้นลงมือทำ โดยโฟกัสไปที่จุดหมายปลายทาง และโฟกัสในการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอ โดยข้อแรกเขียนทุกอย่างที่จำเป็นต้องทำออกมาบนกระดาษ อย่าคิดในหัว ข้อสอง เรียงลำดับความสำคัญก่อนหลัง A คือกิจกรรมที่สำคัญที่สุด ซึ่งทำให้ผลลัพธ์สูงสุดสร้างความแตกต่างมากที่สุด B คือกิจกรรมที่มีความสำคัญรองลงมา และข้อสุดท้ายลงมือทำตามลำดับความสำคัญ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ห้า พลังของคำพูด โปรแกรมตัวคุณให้เป็นคนใหม่ คำพูดเป็นสิ่งที่มีพลังมาก โปรดระมัดระวังคำพูดของคุณให้ดี ถ้าคุณพูดบวก คุณก็จะได้ผลลัพธ์เป็นบวก ถ้าคุณพูดลบ คุณก็จะรับเป็นลบ เราสามารถจะโปรแกรมสมองและจิตใต้สำนึกของเราด้วยวิธีการพูดบวกให้พลังกับตัวเอง ซึ่งจะทำให้คุณเข้าถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่ในตัวคุณด้วยคำพูดของคุณนั่นแหละ ดังนั้นถ้าคุณอ่านสิ่งที่คุณเขียนทุกๆวัน และฝึกเป็นคนที่อยากจะเป็นทุกๆวัน คุณจะสัมผัสกับความมหัศจรรย์ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นได้อย่างรวดเร็วจนคุณคาดไม่ถึงเลย ข้อที่หก พลังของการใช้ท่าทางร่างกาย เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับคุณ การเปลี่ยนท่าทางและการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจและไม่ได้ใช้ประโยชน์จากร่างกายของตัวเองอย่างเต็มที่ การฝึกใช้ภาษากายที่ทรงพลังจะนำความสำเร็จมาสู่ชีวิตคุณอย่างรวดเร็วมากกว่าเดิม เจ็ด พลังของการจินตนาการกำหนดชีวิตในอนาคตของคุณ จินตนาการมีพลังอย่างมหาศาล สมอง คนเราแยกแยะไม่ออกว่าอะไรเป็นความจริงและอะไรเป็นจินตนาการ ดังนั้นอยากเก่งอะไร ขอให้ซ้อมจินตนาการ เคยมีคนทำการทดลองให้นักวิ่งมานั่งเก้าอี้ธรรมดาในห้อง แล้วให้จินตนาการเสมือนจริงว่ากำลังวิ่งอย่างรวดเร็วในสนาม ปรากฏว่าอัตราการเต้นของหัวใจถี่ขึ้น ความร้อนในตัวเพิ่มขึ้น มีเหงื่อออกมาตามแขนและขาด้วย และยังมีอีกหลากหลายการทดลอง ซึ่งเขาสรุปได้ว่าสมองแยกไม่ออกว่าอะไรเป็นความจริง และอะไรเป็นจินตนาการ ดังนั้นเราสามารถใช้พลังของการจินตนาการ เข้าไปกำหนดจิตใต้สำนึกให้ทำงานเองแบบอัตโนมัติได้ แปด พลังของแรงดึงดูดทุกอย่างจะง่ายขึ้นสำหรับคุณ สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะมีความใฝ่ฝันหรือปรารถนาอะไร ขอให้รู้ว่าคุณสามารถมีสิ่งนั้นได้ เวลาที่คนเรามีความคิดหรือมีสภาวะอารมณ์ ความรู้สึกอะไรบางอย่าง เรากำลังปล่อยกระแสคลื่นออกไปในจักรวาล แล้วมันจะไปดึงดูดสิ่งที่เราคิดหรือรู้สึกเข้ามา ดังนั้นถ้าเราคิดเรื่องดีและเรื่องบวก ก็จะดึงดูดเรื่องดีและเรื่องบวกเข้ามา เคล็ดลับการปรับคลื่นพลังให้เป็นบวก เช่น เวลาที่เจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกไม่ดี ให้คิดเปรียบเทียบกับคนที่เขาได้รับอะไรแย่กว่า หรือ พลิกความโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดี โดยคิดว่าโชคดีที่เป็นแค่นี้ หรือโชคดีที่ไม่แย่ไปกว่านี้ เก้า พลังของแรงบันดาลใจ ยกระดับความชุ่มฉ่ำในชีวิตคุณ บุคคลที่ยิ่งใหญ่ บุคคลที่เป็นตำนาน ล้วนใช้ชีวิตตามแรงบันดาลใจที่แท้จริงของตัวเอง ทุกคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ และภารกิจบางอย่างที่ต้องทำบนโลกใบนี้ คุณต้องหาให้เจอว่ามันคืออะไร ถ้าคุณได้ทำตามแรงบันดาลใจของตัวเอง คุณจะรักทุกเวลานาทีที่ผ่านไป คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง และตกหลุมรักชีวิตตัวเอง สิบ พลังของความดี จะดึงดูดผู้คนให้ช่วยเหลือคุณ เวลาที่เราเห็นใครสักคนที่เป็นคนดี เราจะรู้สึกเกรงใจ รักชื่นชม ศรัทธา อยากอยู่ใกล้ อยากช่วยเหลือ อยากให้การสนับสนุน เราต้องเข้าใจว่าเวลาที่ความคิดหรืออารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้น มันไม่ใช่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเรา มันคือด้านลบ ที่แสดงออกมาโดยอัตโนมัติทุกครั้ง มันปรากฏโฉมออกมาให้เรามีสติเห็นว่าเกิดความคิดและความรู้สึกแบบนี้ขึ้น แล้วเลือกจะเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นด้านดีในทันที และเลือกสิ่งที่ดีงาม และจิตใจที่สูงส่งกว่าเสมอ เช่น เลือกความรัก ความเมตตา แทนความโกรธ ความเกลียดชัง เลือกความเผื่อแผ่ แบ่งปัน แทนการกักเก็บ หรือเห็นแก่ตัว เลือกความคิดเชิงลบ แทนความคิดเชิงลบ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ คิดพูดและทำสิ่งที่ดี นับจากนี้เป็นต้นไป แล้วความดีจะคุ้มครองชีวิตของเราเอง คนส่วนใหญ่คิดนั่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่ฟุ้งซ่านเรื่องไร้สาระก็มักคิดวกวนถึงแต่ปัญหาหรือเรื่องที่ทำให้หงุดหงิด รำคาญใจ ไม่พอใจ เสียใจ ผิดหวัง เรามักไม่มีสติที่จะเห็นความคิดของเราแล้วเปลี่ยนมันใหม่ เราไม่ฝึกที่จะพลิกวิธีคิดหรือปรับทัศนคติมุมมองของเราจากลบให้เป็นบวก คนที่เครียดรู้สึกว่าชีวิตยากลำบาก หนักและเหนื่อยต้องต่อสู้ดิ้นรน เพราะไม่ค่อยได้ฝึกเข้าถึงความสงบภายในใจ ไม่เคยหยุดไม่เคยพักความคิดของตัวเอง ดังนั้นพยายามลดกิจกรรมภายนอกลงบ้าง เพื่อมีเวลาสงบนิ่ง ฟังเสียงจากภายใน สิบสอง พลังของการลงมือทำ จะทำให้ทุกอย่างที่คุณปรารถนาเป็นความจริง การลงมือทำเท่านั้นที่จะเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง ซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หากอยากสำเร็จอย่าเสียเวลาไปกับความสงสัยตัวเอง ว่าฉันจะทำได้ไหม ฉันจะทำสำเร็จไหม มันจะยากไหม ขอเวลาเตรียมตัวขอศึกษาให้ดีๆก่อน คนส่วนใหญ่อยากได้ผลลัพธ์ที่ปรารถนา แต่ไม่กล้าลงมือทำ ไม่ว่าคุณมีความใฝ่ฝันอะไร ขอให้กล้าลงมือทำ และใส่พลังของความมุ่งมั่น ตั้งใจแน่วแน่เข้าไป อย่ายอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรค และไม่ว่าคุณจะเดิน จะคลาน หรือจะวิ่ง ขออย่างเดียวคือ อย่าหยุดเดินจนกว่าจะถึงเส้นชัย แล้วเมื่อนั้นความสำเร็จก็จะเป็นของคุณ นอกจากพลังทั้ง สิบสอง ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพของคุณแล้ว ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคการถอดแบบหรือลอกแบบบุคคลต้นแบบ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่จะเป็นการสร้างพลังใจ และนำคุณไปสู่ความสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ เทคนิคการถอดแบบหรือการถอดแบบบุคคลต้นแบบ เป็นเทคนิคสร้างพลังมาก แต่น้อยคนที่จะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตที่น่าสนใจคือ เทคนิคการลอกแบบนี้ สามารถทำได้มากมาย วิธีการคือ เวลาที่เราอยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไร อยากจะมีอะไร ให้เราหาต้นแบบที่ดี อาจจะเป็นบุคคล วิธีการ ความคิด บุคลิกภาพ ความร่ำรวย หรืออะไรก็ได้ อยู่ที่เรากำลังต้องการสร้างผลลัพธ์ใด แล้วถอดแบบหรือลอกแบบความสำเร็จของเขาออกมา เธอบอกว่านี่คือหลักคิดเมื่อเราใช้สัมผัสและความรู้สึกว่า วิธีนี้ใช่หรือไม่ใช่ยกตัวอย่าง ถ้าเราเรียนรู้เรื่องพลังของภาษากาย การเคลื่อนไหวร่างกายเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ เพราะคนส่วนใหญ่มักจะปล่อยให้ตัวเองอยู่ในภาวะที่ไร้พลัง คือเดินช้าๆ ห่อไหล่ ห่อคอ คอตก แต่เมื่อใดที่เราเปลี่ยนการเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น ยืดอก เดินอย่างกระฉับกระเฉง ยิ้มมากๆ สภาวะอารมณ์ของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป พลังงานที่เป็นบวกก็จะเกิดขึ้นทันที สำหรับเธอลอกแบบภาษากายของ แอนโทนี โรบิน นักสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังระดับโลก ซึ่งความเคลื่อนไหวร่างกายของเขามีพลังมาก เมื่อสังเกตและทำตามแบบจะสัมผัสได้ถึงพลังที่เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างมหาศาล ดังนั้นการลอกแบบจึงเป็นเทคนิคที่ต้องนำไปใช้เพื่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว